ด่วนปืน AK 102 กองร้อยอาสาเมืองนราธิวาสหาย 28 กระบอก หวั่นตกอยู่ในมือโจรใต้ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 พันตำรวจเอกสุภกรพึ่งรถ ผู้กำกับสภ.เมืองนราธิวาสได้รับแจ้งว่าอาวุธปืนอากาของอส.เมืองนราธิวาสที่อยู่ในกองร้อย ได้หายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย จึงได้ดำเนินการวิทยุด่วนถึงผบ.ตร.รองผบ.ตร.และผู้ช่วยผบ.ตร.ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายอำเภอเมืองนราธิวาส และผบชก.นราธิวาส เนื่องจากอาวุธปืน AK 102 จำนวน 28 กระบอก ของกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองนราธิวาสที่ 2 สูญหายไป เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังได้รับรายงานจึงได้จัดชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่หาข้อมูล และดำเนินการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ ด้านแหล่งข่าวความมั่นคง ระบุว่าการสูญหายของอาวุธปืนดังกล่าว จากการสืบสวนเบื้องต้น มาจากการสอบสวนผู้ต้องหาคดีความมั่นคง ที่ถูกจับคดีลอบโจมตีฐานชกต.ที่ให้การรับสารภาพว่า เกี่ยวกับอาวุธปืนที่ยึดได้หลังก่อเหตุที่พบว่าเป็นปืนของอส.โดยที่มาที่ไปของอาวุธดังกล่าว ผู้ต้องหาให้การสารภาพว่า อาวุธดังกล่าวได้มาจากอส.ที่นำมาให้ ไม่ได้มาจากการก่อเหตุและขโมยจากอส.ทำให้เจ้าหน้าที่เอะใจ จึงได้ทำการตรวจสอบไปยังกองร้อยอส.เมืองนราธิวาส ปรากฏว่าอาวุธปืนอาก้าที่อยู่ในความดูแลหายไปร่วม 28 กระบอก โดยที่ไม่มีใครรู้ ซึ่งการหายไปของปืน AK 102 จำนวน 28 กระบอกนั้น น่าจะมีคนในรู้เห็น และเป็นบุคคลใกล้ชิดและดูแลคลังอาวุธปืน สามารถนำอาวุธปืนออกมาจากคลังได้เรื่อยๆ ส่วนสาเหตุนั้นยังไม่สามารถระบุได้ชัด ว่าเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบก่อเหตุหรือ อยู่ในคราบเจ้าหน้าที่ขโมยปืน เพื่อไปก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์ ซึ่งเรื่องนี้เชื่อว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องน่าจะดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อตรวจหาข้อเท็จจริงต่อไป ผมว่าแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้า ว่าต้องมีคนอยากได้แน่นอนสวยขนาดนี้ กลัวอย่างเดียวจะตกไปอยู่ในมือโจร เพราะ AK 102 ใช้กระสุน 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตรนาโต้ซึ่งขนาดเท่ากับปืน M16 นั่นหมายความว่ามันใช้กระสุนร่วมกันได้ ปกติโจรใต้จะใช้ M16 ที่ปล้นมาจากค่ายปีเหลง ปี 2547 ถ้าตกไปอยู่ในมือโจร ก็คือจะมีคนเสียชีวิตอีกมากตามมา